ชีวิตเรามองมนแต่เงเพราะมึงกับกูนั้นจนเบีย ไอ้ไรก็ว่า ว่าชีวิตเรามองมนเพราะเราต้องก่อนเกิดมาจนเบีย เรากูมวยกับเสียเบอร์กับแพ้ หนุ่ยเออไม่รู้แย่ไปถึงไหน ชีวิตกูเราอึดอัดเราต้านจากกัดใจ หมดอะไรนางรันทด ใส่ละว่าหนุ่ย กลัวแต่ลูกอดซ่านกิน หัวเจ้าเจ้าไปนางรันก็ปีไม่รู้ใจแต่งาปวนนี้หมด ว่ามึงเต่าแต่รินน้ำจ้าที่เขาใส่กาแล้วสด แต้มไปนั่งตดในร้านมินอ่ะ ตั้งโกปีกาแควดังแหล่ไม่ตั้งกินเขาใส่จ้าลงกาแล้วรินเรากูจับกินก้องฟรีอ่า มึงอีตามใส่เหนือว่ามึงไปนั่งในเผื่อนนี่มด เออคนเรานี่นี่มึงนะเป็นญาติกูนั่นเตื้อในบ้านน้องเปรียงนี่เหนือเรานี่ทิ้งกันไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นเครือญาติใกล้ชิดถูกแล้ว นี่เรานี่ได้เรียกตามซักก้องปีน้องนี่เรียกเปลือเอง เดี๋ยวเราเป็นกันเปลือตรวจมึงกันน้องเดี๋ยวโลเก้ยกู เออ แล้วโลเก้ยมึงไม่ใจล้านยากู เออแล้วยามึงนั่นเบื่อมันปีแต่โป้กู แล้วโป้มึงมันน้องแต่เกลือกูล่ะ ก็ไม่เป็นไรกันทำกันนั้นพวกเราเหรอ คือไอ้เรื่องญาติต่างไส้เลือดเราไม่ต้องคิดเขาเรียกว่าเราญาติแห่งความจนกันเออ นี่คือญาติมึงก็จนกูก็จน ข้านี่สิ่งหนึ่งหน่อยเออมึงต้องพยายาม เราจนอยู่แล้วนี่อย่าให้โรคร้ายแรงมันเกิดกับชีวิตคนจน ใช่อะโอ้ โรคนี้มันเกิดกับใครแหละเป็นที่น่ากลัวเออปัจจุบันก็กลัวกันนักหน้าโรคนี้นี่มึงไม่รู้ว่ากลัวโรคไร แม่ก็พูดกันดีตาย โรคไร โรคเอดส์อ่ะ เอ้ยกูอยากอีปอบรักตีว่าเอดตัวบันปลื้น มึงจำไม่ได้หน่อยตั้มใจไอ้เลยเลยคนจนกับคนรวยนั่นข้องมันเป็นไม่เหมือนกันมึงแล้วว่ารถคนจนกับรถคนรวยมันไม่เหมือนกัน รถเครื่องคนจนของกูถ้าไหวจอดตรงนี้กูต้องเบรกมาก่อนเจ็ดโลกูต้องหยุด เออ รถเครื่องของกูมันยังหาเกียร์จริงแต่ก้าวได้ต้องเกียร์ได้แล้วเออ อันนั้นรถเครื่องคนจนเรือ เห็นไหมข้านี่โรคก็เหมือนกันโรคคนจนกับโรคคนรวยมันไม่เหมือนโรคเอดส์มันโรคคนรวยโรคคนจนมันมันไม่ใช่โรคพนันดอก มึงเชื่อไหมหรือนี่กูเป็นโรคคนรวยโรคมันเข้าใจผิดผมมันแล้วหุ่นบุคลิกกูน่ารวยอันหัวลาน เสร็จแล้วผมยิกก็แล้วแล้วลงพุงน้อยๆมึงไม่ใช่ลงพุงรวยพุงพยาธิเด้ ถ้าแล้วกูเป็นโรคคนรวยเป็น อยู่ไม่ได้มึงเชื่อไหม มึงนี่เออ มึงเป็นโรคอะไรโรคคนรวยเป็นเบาหวาน โรคเบาหวานโยโย่มันเปรี้ยหน่อยเออเปรี้ยทำไรไม่รอดกูไปโรงพยาบาลหมอก็เช็คเสร็จเรียบร้อยนายเท่งเป็นโรคเบาหวาน ประมาณอีกสี่เดือนสิ้นชีวิตว่ามึงว่ากูกูบายใจกูเชื่อบายใจแล้วกูตายจะเล่ว่าจนมันโยกับใครนี่ ลบมาตึ้งกูนอนดิกตีนเปลือบเปลือบเปลือบกูรอความตายสี่เดือนหมอว่าตายแม้แล้วรักษาไม่ให้แล้วก็ว่าตายรักษาต้องลงทุนอีกจ้องแทนแล้วกูยังตั้งบ้านช่องบาทกูตื้อกูไม่รักษาแล้ว กูนอนให้มันตาย ก็นี่แหละแล้วมากันตั้งบ้านน้องเปลียงมารองพี่เตงเออลุงเตงเออแค้นกินยาแค้นรักษาและอย่าตายก่อน คนรักมากนะมึงทุกเลย ญาติพี่น้องเตาแช่แต่กูตายแล้วเลย กูตายแต่เสียแทนกันแล้วกูเลย แล้วกูนอนอยู่แปดวันนั่นกูนอนรับไปวันนั้นตั้งแต่หัวค่ำพอรุ่งตึงปบจดหมายฉบับ เตาแช่เขียนไม่ใช่แต่ได้กูว่าเตาแช่แล้วกูมาตึงงาน เออนายเตงที่นับถือ เราและสมาชิกได้มาใช้อยู่ในร่างกายนายเตงแปดวัน คิดว่านายเตงเป็นคนร่ำรวยตกลงนายเตงจนกินแต่น้ำชุบเกย ที่นายจดหมายนายจดหมายเพราะฉะนั้นเราอยู่ในนายเตงไม่ได้จึงขออำลานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนายเตงให้จากเราลงชื่อกันนาเบาหวานมึงแหละที โรคเบาหวานนั่นเขียนจดหมายล่ะเออ แม่เตงบ้าว่ากูเบลอกันแม่เนี่ย แล้วโรคไรอยู่จนเขียนจดหมายได้เลย ก็นี่มึงเชื่อแต่หน่อยว่าชีวิตมนุษย์เราถ้าไม่ตึงตีตายไม่ตึงหันแรกก้นตกแรกอาทิตย์ที่แล้วเหล่านี้ชีวิตกูแรกเลยมันเป็นนิทาน ป้าหัวออกไปกินยาหน้าเด็กหน้าเตะล่างบาน กว่ากว่าคอยป้ากูกว่านั่นเหรอแหลบด้ามตีแหลบด้ามตีเอาจริงมันไม่ใช่ป้าลืมเอาจริงแล้ว แปลบแปลบแปลบ ร่างมาชุนเสร็จแล้วข้อคว้านแลมหนึ่งเสร็จแล้วอธิบดีคว้านอนุมัติป้า อีป้ามึงอีป้ากูเสร็จแล้วดังว่ำหลันดังวี คว้านมาด้วยความเร็วร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตาไปยูเคตาไปยูเคเลย ตรงมาเตียวกูกูว่ากว่าป้าแล้วเออมันตายได้เลยก็โกมือจันรั่วหน้าเนี่ย ใช่ว่าป้าลงกลางม่อมลามเนี่ยอย่าเล็ก เล่าแท็กซี่ว่ากวานนี่ตึงกูเบล็กวีด ก้อยเลยเอ้าว่าใครบ่เราบ่เถงเนาะ ใครว่ากวานอับรุนขึ้นลับวี ขึ้นรับมาอับรุนเออ มันแล้วกันไปจากบ้านกูแล้วกวานนั้น กูขึ้นหยอดเตรียมหยอดเตงกูว่าเคยร้านนายกวานอับรุนนั้นเลย จี้กิ่งเลย ร้านเตรียมให้มึงอ่ะจับมือดิ กูเรื่องอื่นไม่รู้แต่เรื่องออกแล้วกูไม่แปลก็ไอ้ห่าเดือด นี่ชีวิตเรามันจะเริญปรือเข้าพัฒนากันมึงแหละแต่ตาบันเทคโนโลยีก็วัดจ้าวางโครงการทางการเกษตรแป้นไม่เพื่อให้การทำมาหากินกัน นี่มึงไม่พืชไม่เคยรับนโยบายได้อยู่จนกันปะเนี้ย มึงคิดแลนี่ก็ให้เลี้ยงจัดมึงเลี้ยงไหม มึงพูดได้ดีหน่อยนะกูตอบก่อน เออใช่ในบ้านน้องเปรียงไอ้ได้สัตว์ได้กูไม่เลี้ยง ไก่อะซ่อมตัว ไก่ปั้นไก่ชนแหม แล้วปลานั้นบ้างนี่มึงเห็นไหมว่าในน้ำในนาปลาหาอยากมึงกิดเลี้ยงปลามั้งไหม แล้วเตะล่างบ้านเด็กไว้กินนอนน้ำอยู่ไม่ใจปลาเลยบ้านหลวง ปลานิลปลากัดแหม นี่ว่างนี้ต่างรัฐบาลก็จะนับสนุนให้เลี้ยงโคนมไม่เลี้ยงโคเนื้อมึงเลี้ยงมั้งไหมแล้วไม่เห็นเด็กกูกูไม่กินยาอยู่โคเนื้อหัวจนอ่า นี่มันนี่จะเดินปรือ นี่เต่งเออเราอย่าอยู่ให้จนมันมากรอบคลุมแต่ก้นเราแต่จนนั้นมึงรู้ไหมเปล่าไม่เบียร์โทกและ นี่คุยมาชวนมึงนี่เต่งกูคิดแล้วว่าในบ้านน้องเปรียงนี่เพื่อนกูแต่รักนับตื้อกันแต่จุดคือมึงเราเลี้ยงปลาดุกว่าเต่ง จอยดุกว่างนี่โลเจ็ดจิบมึงเชื่อไหมตึงแรกคืนนี่กูหนังคิดแล้วปั้นปลาดุกเราไปข้อจากกระตาบันก็ให้ ปั้นปลาดุกเออกันนี่โลเจ็ดจิบได้ปลาดุกไอ้ปั้นรัสเซียจ้องตัวโลตึงเราเลี้ยงจากซ้ำแจ้นตัวแต่กูนอนคิดแต่คืนไม่ได้รับยาตันใจเม็ดโลนึง ซอยก็จ้องตัวโลแหละจ้ามแจ้นตัวแหละมาโลโลเจ็ดสิบโลได้เท่าไรวะนี่ แล้วต้องเบียร์ก็จะลุยแบบนี้เจ๊แต่กูไม่รวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ก่อนพี่ ที่เลี้ยงปลาดุกอ่ะก็นี่คนอื่นเราการก้าวหุ้นธุรกิจนี่ต้องเปื่อนกันถึงเราอยากไปบอกเคยเออเอาตกลงไอ้เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงเต่าได้วะ เลี้ยงจากจ้ามแจ้งตัว คือบันเดหน่อยนะเตะเข้าแก่ปัญหาแม้แต่นักวิชาการก็แก้ไม่ได้เคยก็แก้ไม่ได้มันติดอยู่สิ่งเดียวดอกที่อยู่เพื่อดาวต่อซะละเอ้ย ไอ้ไรต่อซะเอ้ยทุนเลยบาทหลวง แม่มต่อไอ้ตุน แม่มเอ้ยตึ้งนี่เลี้ยงปลาดุกจ้ามแส้นตัวเกลือก็ว่าอย่างใจอยู่คนซี่เลย แต่ใจอะเกลือคนซี่เลี้ยงเหรออยากขึ้นเสียง เอาแต่มึงตอบคำถามกูได้กูก็ยินดีเลี้ยงดุกกับมึงจ้ามแส้นตัว ลูกก็บอกว่าไอ้เรื่องการจะเกิดโรคก็ได้นักศึกษาฝึกงานก็ปลอมที่จะไปแล่โรคให้ปลากันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออได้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 ให้เรื่องอย่างรถแล้วก้าวเกียร์เติมมันข้างงั้นมันหายแต่ว่าเรื่องซื้อรถก่อนแต่แรงดูดิ ใช่ เออเลี้ยงดุกสามแสนตัวนี่กูอยากทราบว่าเลี้ยงหน่อย แม่มเลี้ยงในดงในบาทหลวง อ๋อมึงตอบไปดีเลี้ยงไหนนี่เลี้ยงในบ่อถูกบ่อไหน กุดกันเลย เขาบอกมึงแล้วไหมว่าดุกสามแสนตัวนั้นปืนตีการเลี้ยงดุกกันตารางเม็ดถึงดุกอยู่ได้กี่ตัว เออ ตามหลักวิชาการแล้วใช่ไหมว่าหนึ่งตารางเมตรเราเลี้ยงดุกเกินที่บ้าตัวไม่ได้เลยมันแย่งจริงอาหารมันแย่งอากาศการเจริญเติบโตมันไม่ได้การนี้ดุกสามแสนตัวมึงต้องขุดบ่อกี่ตารางเมตรเอง ขุดกันไปได้ ฮะกับจอบไปเลยเออ ข้านี่มึงขุดกับจอบกูก็ไม่รู้นะว่าอีกใจกี่ตารางเมตรแต่กูว่าอย่างน้อยต้องเป็นสองร้อยตารางเมตรคือลึกลงไปข้างหลังหรือกว้างออกไปข้างนอกให้ได้สองร้อยตารางเมตรที่ให้มีดุกอยู่ได้สามแสนตัวข้านี่ขุดกับจอบจึงเบียร์เจอจอบไปอย่างเร็ว จอบจากเกียปอนนั่นน่ะนะแลมหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเร็ว ไอ้นั่นนั่นไอ้นั่นต้องงอมันเพราะเราต้องขุดบ่อนั่น อย่างเร็วจอบ คือเออคือ เอ้มึงให้กูได้พูดได้จอบไปดิ ไอ้เรื่องเบี้ยซื้อจอบนี่นี่ไม่มีปัญหาเรายืมอ่า มันยืมตั้งแต่กี้ก๋วยเค้กดูแลมีเจอรูปยาหรือไอ้บาทหลวง อ่าเออยืมกันนี่ยืมตรงแรมร้อยอาทิตย์ตรงแรมสามร้อย ยืมได้แล้วได้แล้วตึงดินมันหน่อยดินเตะกุดเลี้ยงดุกกันขั้นกุดเลี้ยงดุกคือเราต้องกุดน้ำนี่ต้องน้ำตามธรรมชาติเปิดข้าวได้ใต้เตออกได้เวลาน้ำมันเสียอากาศมันไม่มีออกซิเจนมันไม่พอเราต้องใต้น้ำออก กุดตรงไหน กุดในหน้าเราไปแบบว่าคือว่าเออแบบว่าคือว่าแหละ ยังอยู่กี่รายเลยนะมึง เออเออเปลือ แบบว่าแบบว่าปลือนี่ เออไอ้นี่คือว่าแบบเออคือว่า กุดแต่ว่าเรากุดสักสี่ร้อยตารางเมตรนี่กุดหน้าหน่อย อ้าวถ้ากูก็ไม่กัดใจเผื่อนรักกูแต่มึงนำความปรารถนาดีหน้าได้แล้ว <laughs> สมมติว่านายได้โจ้ไอ้หน้าแล้ว เราคุดกันจ้องคนกับจอบแล้วมึงรู้ไหมว่าการทำงานแรงมึงแรงกูแรงปลาเข็มจีนี่ มึงอายุเท่าไหร่อันนี้ห้าสิบแปดห้าสิบแปดกูห้าสิบหกอ่ะจ้องคนรอยเลือแล้วอายุอันศตวรรษหนึ่งแล้ว รอกยกจอบกันในตรงวันเตียงเป้งแล้วควันในมดแรงเลยนะแล้วก้าวเกียร์ ควันตั้งวันเราคุดบ่อได้วันหนึ่งกูว่าไม่เกินสองตารางเมตรคณีคุดเซ่รอยตารางเมตรอายุเราเราเก้าสิบปีบ่ไม่ได้เทียนไม่ได้เทียน ยังไม่เซ็ตนั่นบ่นะ เอาเลยเราคุดแล้วตึงเราตายมึงตายกูตายเป้าปลอมกัน มาเกิดปลอมกันแล้วแล้วก็บ่อันเราคุดโตพอมาเกิดแล้วเราคุดไปเด็กจากก้อนทิ้งแล้วนะ คุดเราจอนั่นแหละ คุดต่อแล้วตายแล้วแล้วเกิดจากหนึ่งแล้วเป็นชาติซ้ำบ่เสร็จ นั่นแม้ว่ามันดุกไรคอยเจอเอาจาดนัวจาดต่อรือนุ ข้านี่ตุ้นแต่เบี้ยไปเจอดุกลูกดุกกันตัวเราได้ ไอ้ไอ้นี่สามแสนตัวเราตั้งไว้ก่อนว่าเอาแล้วเราไปเจอลูกดุกนี่เราตั้งทุนไว้สักแสนหนึ่งเจอดุกเบี้ยอย่างแล้วอิ่มอ่าอิ่มเหล่า เราติดได้เราแจกแรกจาดก้อนนู้นสามรอยไม่ได้ให้ลบก็ที่เราเจอจอบแรกจาดก้อนนู้น ข้านี่ดุกได้แล้วอาหารปลาดุกของไหนเหล่านี่อาหารปลาดุกแบบว่าเราเจอและเจอและเบียร์อิ่มอิ่มเหล่า ยืมเจอจอบแรกจาดก้อนยืมเจอปั้นปลาดุกยืมเจออาหารข้านี่ดุกพอได้ไปแล้วไอ้หนุ่ยเออมึงจำไว้ตักโบราณก็กล่าวว่าในโลกนี้ความกรุณาในสามประการนี้อย่าหนึ่งในสงครามเราก็ความเมตตากันไม่ได้หรอกสงครามกับเราเองดูการซึกมันยิงเราตายมึงเห็นไหมจัดดำจับพวกพันธมิตรมันไม่ให้หรอกอ่ะมันตรอมังเรื่องของมันนะพันธมิตรจับได้มันก็ไม่ให้หรอกถือว่าสงครามไม่มีเมตตาช่องในการค้าขายการค้าขายเราต้องการลูกค้ามาได้ไม่เราขาดทุนเปลือกในความรักเราจีบแกว่งแกล้งกับเพื่อนนี่เราเอ็นดูเพื่อนกับเพื่อนเอาที่อะไรเออ ความรักนึ่งสงครามนึ่งเลวกากาค่ายนึ่งไม่มีเมตตากันพอเราเจอปลาได้ปลาดุกไปใกล้ก้องเต้นตัวเอียดก้องเต้นเนียงยาวก้องเต้นมันข่าวจานเจอไม่ไหวโหลเจ็ดสิบจานเจอไม่ได้ได้จ้าเจอให้เยทิพใกล้ไปเยทิพเราก็ใกล้ไม่ได้เราไม่ใกล้ไม่กล้าก็คอยเอาจาดหน้าในโลกที่มาแยกต่อ โลกที่มาแยกต่อ ข้ามนี่ไอ้หนุ่ยเออมึงจำไว้แต่ในบ้านน้องเปรี้ยงนี่เราเงินทองเราไม่มีแต่เราสร้างคุณงามความดี เราตื้อว่ากูนี่กูไม่เบียดเบียนใครเออไอ้เทงไม่เคยเบียดเบียนใคร แต่ก็มันนอนน้ำ บ้านมึงว่านอนน้ำเหม็นไม่แต่ใจด้นนี่นอนดำอยู่แล้วซอย โอกาสไหนเราได้นอนบังกะโลกับเพื่อนก็แล้วซอยนี่ จะนอนน้ำแล้วไม่มีความสุขเออว่าน้ำกูนี่มันหรุงลังบังกะโล เออว่าวันมันเกรงว่าตรงนี้น้ำกูไม่จ้องง่ายมันก่อนกูจ้องให้โบบังกะโลก่อน ธรรมชาติยอมให้ความทุกข์ความทุกข์มันอยู่ที่ใจดอกนี่สร้างคุณงามความดีวันพระเราไปเราไม่เบียดเบียนใครเด็กคนไหนเรียกลุงกูก็เรียกล้านเด็กคนไหนเรียกผีกูก็เรียกน้องเด็กคนไหนเรียกอายกูก็เรียกอายกันเออเราเท่านี้นี่ชีวิตมนุษย์ใต้แล้วเราไม่ใช่ป่าไรไปเปลือก ทำได้กันเนี่ยกูดุกแดดกูก็ไม่ใช่กูอีไก่กินมันเท่าđấy จับอย่างอีตายโอ้งจอบปังอีตายดุกเออ นะเจ๊งนะได้ทุกอย่างมวนดิอ่าละ คนเรานี่สร้างความดีไว้หน่อยลูกเราต้องให้ได้รับการศึกษาตามอัตภาพ นี่กูแรงเรื่องลูก นี่เราเป็นกับเมียเราใช่เราคนจนนี่มึงเชื่อแต่ไม่มีออมอกใครที่จะมีความทุกข์กว่าออมอกเมียหรอกคนจนเรานี่คำก็ตึงตัวตัดไม้วีดีโอไม้ได้ผ้าผวยลายก็จักปืนเราคนเมียกอดกันในกลมดิมึงกอดกูกูก็กอดมึงปะตุ้งอย่างปืนเดียวกันนี่ลุดคอยเตี้ยงกันหัวเช้าเลยว่าก็เคยกันนะอำเภอ มันเป็นความทุกข์ส่วนตัวเที่ยงไรกันกับเมียเหลืองเกือกลูก กูลูกไอ้เห็นยังชื่อไป อย่าร้องเต้าเต้าเดี๋ยวโลก อย่ารำเนี่ยนะ เนี่ยไอ้คน ร้องใจไหม อ่าแล้วร้องไปจักเดียวเน่งก็ได้อ่า ขัดใจเลยกับเมียมึงกินแล้วเจงลูกกูก้าวเรียนหนังสือเมียให้เบียร์ไปรอยเจอก้องกันนี่เอิ้นร้อยหนึ่งไปเจอเสื้อตัวหกสิบบาทกางเกงหกสิบเสื้อหกสิบหกสิบเป็นหกสิบเป็นกันนี่มึงกินแล้วที่เข็มกัดมึงกะ หกสิบ เข็มกัดละเดียวหกสิบเป็นกันนี่ไปเจอเกือกชินว่าหกสิบถึงเบียร์ไม้อย่างยี่สิบก็แล้วกูเอาจะกลางก่อน ก็ไม่กล้าข้างนึงโง่ แล้วเจอหรือที่กลางแม่ว่าใจเอาที่กลางก่อนลูกคนจนนี่ได้ดาวได้เด้อ อะไรวะกูยังเมียใหญ่ที่มันเอาโกดดาวแต่ให้เกือบใช้ไม่ได้ในตีนลูกกูไง ตอนนี้กันนี้เราก็เมียปรุงเจ้าลูกไปก้าวเรียนปหนึ่งนี้ได้เกินมากล่าวแล้วหนุ่ยไปโรงเรียนวันนี้หนุ่ยไปโรงเรียนดีใจไม่ไม่รับมันแต่งใจเครื่องแบบเด็กไม่รุงนุ ลูกมึงลูกกูบัดตึงติดแต่เกือกใจไม่ลง ซอยใจไม่ลงมันแหลกอันนี้เมียก็ด่าเออพวกเลยโชว์แล้วว่าตีนลูกไงมาเจอเกือกแหลก มึงทำเปลือกันว่าวันนี้เปื้อเปื้อลูกกูได้เกือกไม่ลงกูไม่อยู่มีชีวิตกูให้ลูกกู แล้วมึงทำเปลือกูปาตีนลูกเลย ตรงไหนเลือกเกือกกูปาได้ไหม โชว์แล้วว่าจนไงป่อนเบียร์ ความว่ากูช่วยตีนลูกกลางใจกูปาปีจังเวียวอ่ะต้อย แม่ยายปลัดรอบเก้าอย่าตั้มเลยอย่าตั้ม ไม่เกี่ยวกูฮะแต่ในเมียด่ากูปาต้นโลกาต้อยลำเต็มตั้มเหลืองเหลืองได้ นิ้วตีนแล้วกูตีนแม็ด ไม่เกี่ยวเลยกูเจอกูต้องให้ได้ใจเกือก อะไร แล้วบอกกลางเด็ดร่องอ่ะบอกกลางเด็ดร่องบอกกูช่วยตึงโลมันตอกมันเจ็บมันเจ็บ แล้วก็นี่กูตื่น ออกควันน่ะนะ นี่มันน่าตู้กี่ตายหัวนั้นมันออกกาวที่กาวมึงแหละเกือกร่องกลางมันกาวแล้วนิ้วตีนกูตัดแต่นิ้วเลือดเออ แรงยากแรงไงบ้านหลวง